ตามไปไผนี่เฮือนไผนี่ เฮือนไผนอกคืองามเลยนี่เฮือนจะได ของอยู่ไสนอกครับ ครับพี่น้องครับสิพาเบิ่ง บรรยากาศทงไฮทงหน้าครับผมอยู่ทางบ้านครับผม ทางจังหวัดสุรินทร์เฮานี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนี่อยู่ห่างจาก ถนนลาดยางครับผมเข้ามาข้างในครับผม ไปสิคิดว่ามีปลาดอกใบงามขนาดนี้ครับผม ต้นปอเทืองครับพี่น้องครับ อันนี้ครับผมไถ ไถนะครับนี่ไถกบนี่ ไถกบครับแล้วก็สิปลูกหญ้าปลูกหยังเลี้ยงงัวนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งที่ละครับผมนี่เห็นบ่ ล้อมไปเลยขุดฟังรักสีล้อมที่นี่ โอ้ปลูกยางดีเลยครับขุดเลยครับ พี่น้องเบิ่งครับต้นใหญ่แห้งครับงามขนาดเลยครับ อยู่ติดทางเนี่ยบ่งามสำนีเลยครับผม อันนี้อยู่ติดฟังห้วยครับผมนี่บ่ได้หดน้ำหดหยังธรรมชาติเลยครับ สุดยอดเลยครับอารามเลยครับเหลืองอาราม วู้ ผมไม่น้อยเลยครับพี่น้องหลายเลยครับโอ้ ขุดหลุมเลยงามตัวละครับ เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศไหม เป็นดอกเริ่มจอแล้วครับนี่ให้เรานี่คือโอเคนะครับสามารถต้อนนี่ดอกได้ไหมนี่งามขนาดเลยครับนี่ ครับผมโอ้เห็นคนมาชมมาเที่ยวมาชมนี่คึกคักเลยครับนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งแต่ละผลแต่ละผลคักเลย คือเตอเลยครับ บรรยากาศพี่น้องเอออยู่หน้าพี่น้องฟังหัวหน้าลายลาย พาพี่น้องสิครับครับแล้วครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีครับ ครับมาพาพี่น้องมาเบิ่ง สวนต้นไม้ครับผม แต่ก่อนหมู่นี้เป็นสาครับผมถมถมสาครับ ถมสาแล้วก็บุกใหม่ครับผม ครับสาประมาณหนึ่งไร่ครับผมนี่สม เป็นเป็นสา สี่เหลี่ยมครับผมแล้วก็ ปลูกกกใหม่ถมดินแล้วก็เอากกใหม่มาปลูกครับผม ครับผม สา เก่าตะกี้ครับผม ครับมีหลายชนิดครับผม มีต้นยางหน้า ไม้ไส้ก็มีครับ แล้วก็ต้น ประดูก็มีครับผมมีหลายชนิดครับผม มีต้นลำดวนน้ำ ไก่ก็มาหากินครับผมใบไม้ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีครับผมปุ๋ยใบไม้ครับ ครับพี่น้องครับมีทางยางไปห้องน้ำครับผม บรรยากาศครับพี่น้องครับ ต้นต้นหมากต้นตะเคียนทองก็งามครับผมนี่ต้นตะเคียนทองครับผม ต้นตะเคียนทอง ใหญ่เร็วครับผมไม้ใหญ่โตเร็ว ไม้แดงก็มีครับนี่ไม้แดงต้นนี้งามครับสูงเลยครับ ปลูกที่แต่ต้นไม้มันที่สูงครับผม ผม ใส่เป็นพันรถอยู่ครับนี่ผมเพื่อว่าเต็มสาตรงนี้ครับผม สังเกตเลยครับผมดินที่สุดครับต่ำครับ ครับพี่น้องครับเอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผมครับ เห็นไหมครับมันสีสูงริ้วเลยครับต้นไม้ตีเทียนครับ นี่ครับผมสูงริ้วเลยครับ หาพุ่นกับต้นใหญ่ครับผมต้นย่างหน้าครับผม ข้างนอกครับ ครับผมพี่น้องครับผู้ได้มักสวนพนักเกษตรผู้ได้มักปลูกก็ใหม่ครับเบิ่งศึกษาได้ครับผมเบิ่งเป็นแนวทางครับผม ครับแล้วผมก็เป็นป่าไผ่ครับผม ป่าไผ่ของตะเบนครับ ฟังเสียงนกกระปูมันห้องครับผม นกกระปูตาแดง นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตายครับพี่น้อง มีหลายชนิดครับผม ต้นพยุงก็มีครับผมไม้พยุงเทบใหญ่ซะเพียง ครับผมปลวกมันขึ้นครับผมปลวกขึ้น ครับ ข้างหน้าก็มีต้นตีนเป็ดนะครับมันไม่ ไงไม่ดูใหญ่ครับผม ต้นประดู่ ครับ ฝากครับผม ลมลื่นครับเย็นดีครับผมบ่มียุงครับงานนี่บ่มียุงเลยครับบ่มียุงครับ ปกตินี่ที่มียุงหลายแห่ง นี่ครับผมบ่มียุงครับ บ่ต้องรดน้ำแล้วครับผม ต้นไม้รอดแล้วครับผม ก็เอาฟางปกคลุมห่มต้นไม้ครับผมฟางครับ ขับรถมาเจอ ดวงอาทิตย์ครับดวงอาทิตย์สีแดงเข้มนะครับผม คือในรอบ หนึ่งร้อยปีครับในรอบหนึ่งพันปีก็ว่าได้ครับที่เห็นดวงอาทิตย์ เป็นร่างแปลกๆครับผมมี สังเกตได้นะครับสังเกตได้นะครับว่าดวงอาทิตย์ แปลกแปลกมากครับผมที่ที่เห็นนะครับดูครับดูครับผม สังเกตดวงอาทิตย์ครับ เป็นรูเป็นแหว่งๆนะครับผมไม่เคยเห็น ที่ไหนมาก่อนเลยครับผมตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เห็นเลยครับนี่ครั้งแรกครับในรอบร้อยปี พันปีก็ว่าได้นะครับผมดูครับ ดูครับผมดูครับนี่ตอนนี้ยัง ยังไม่สว่างยังไม่ยังไม่เหลื่อมตาเท่าไหร่ยังไม่อันนี้ครับดูครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับผมแปลกมากครับผมต้องซูมครับซูมนิดหน่อยครับผม ครับสังเกตนะครับพี่น้องอุ้ยครับผมดูครับ อือดวงอาทิตย์อะไรแบบนี้ครับผมมีอะไรตรง นะครับเริ่มเริ่มที่จะมีอะไรดำๆครับผม ครับหรือว่าดวงอาทิตย์จะดับแล้วครับผมดวงอาทิตย์จะจะ เอ่อดูครับผมเหมือน เป็นรูปช้างครับมองมองดูครับเป็นรูปช้างนะครับนี่ เริ่มเป็นรูปช้างครับผม โอเคครับพี่น้องครับ เป็นรูปช้างครับผม อยู่เหนือหมู่บ้านนะครับผมอยู่ทิศตะวันออกหมู่บ้าน โอ้พี่น้องครับ บรรยากาศบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ครับผมสุดยอดไหมครับ ธรรมชาตินะครับ ผมยังมีลมเช้าๆมาครับมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ เดี๋ยวครับ ฟังเสียงนกนะครับ ผมฟังเสียงนก ครับธรรมชาติจริง ๆ ครับผมธรรมชาติครับ ครับมาให้ดูครับผมปรากฏการณ์ธรรมชาติครับผม หายไปแล้วครับ ดำๆที่อยู่บางดวงอาทิตย์หายแล้วครับ ตอนนี้จะเป็นสีแดงเต็มเต็มระบบ หายไปแล้วครับ หายแล้วครับ เริ่มหายแล้วครับ ผมเริ่มหายแล้วจุดดำๆบนดวงอาทิตย์เริ่มหายแล้วครับ ครับชมครับผม
เทมาถึงตรงนี้แล้วค่ะนี่ค่ะ ว้าวนี่ค่ะเกือบจะเต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะ เกือบเต็มแล้วค่ะ นี่อ๋องก็ รอเกรดดินนี่ค่ะ เกือบจะเต็มแล้วค่ะ อ๋อนี่ค่ะหลุม ปกติเราก็จะ เป็นร่องน้ำตรงนี้ค่ะตอนนี้เราต้องปิดแล้วค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ ปิดไปถึงนู่นแล้ว เดี๋ยวพาชม ตั้งแต่หน้าบ้าน <laughs> ล้างรถยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยมาถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวมันมืด นี่ค่ะอ๋องก็ เกลี่ยที่ ตรงนี้ค่ะ เป็นทาง เข้าบ้านเรานะคะ แต่ทีเนี้ยมัน ทางมันแคบ เราก็เลยมีไอเดียว่าเออเรา ปิด ร่องน้ำดีกว่าเราไม่ต้องมีร่องน้ำเนี่ยค่ะ โอเคค่ะก็ ถม ให้เป็นผืน ถนนเอ่อเส้นเดียวไปเลยเป็นถนนใหญ่ไปเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นทางเข้าแบบใหญ่ไปเลยจะได้ไม่ต้องมี ร่องน้ำเนี่ยค่ะก็เป็นทางกว้าง เยอะค่ะประมาณแปดเมตรได้มั้งเนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้ความคิดของเราก็นี่ค่ะเราจะปลูกอินทผลัมค่ะขอบนี้เลย ขอบตรงนี้ค่ะเราจะปลูกอินทผลัมนะคะเอาไว้รับประทานส่วนตรงนี้ก็ เป็นทุ่งนาของเราเหมือนเดิมค่ะแปลง ข้าวของเราค่ะ หนึ่งแปลงเหมือนเดิมค่ะ แต่ตรงนี้เราก็ได้ถนนกว้างขึ้น แล้วก็จะปลูกอินทผลัมตรงนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอดูผลงานนะคะว่า ปลูกอินทผลัมแล้ว จะ งามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ให้ชมช่วงเรา ถมที่ก่อนค่ะนี่ค่ะ เกือบจะเต็มแล้วค่ะ อีกประมาณ สองสาม คันรถก็เต็มค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักก็มีกิจวัตรประจำวันหลากหลาย โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ชาวสวนมือใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ